สชาติรู้สึกว่าเป็นอะไรไง ข้าวเหนียวที่ว่าของทานฟอร์มทานฟอร์มที่เอาของทานฟอร์มนะ
มันหวาน เออ มันหวาน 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 มันนุ่ม มันอ่อนหากเขาถามว่ามันข้าวสายพันธุ์ใดข่อยบ่จักเขาว่า
อืม
ถ้าว่าข้าวถูกสายพันธุ์ได้ใส่น้ำยานี่ไปแล้วถือว่าแซ่บหมดว่าสิเด้
เงอแม่นคือเฮาใส่แหละ
แนวนั้นบ่เพิ่นว่า
แม่นแหละ โดยแม่นแม่น
อ้าวก็อีหลีหั่นแหละเพราะมันออร์แกนิกว่ะ
แม่นแหละ
แม่นอยู่มันเขียนใจว่าปุ๋ยเคมีแต่ว่าทางบริษัทก็ยืนยันให้อยู่ว่า มันเฮ็ดจากอ่องกระปูอ่องหอยสิเดมันก็มีธาตุอันนั้นธาตุเหล็ก
แม่น
ธาตุเหล็กแล้วมันจัด
นำเด้
โดยแม่น
อยู่ในอันคุมมัน
อ่า มันเป็นธาตุเหล็กธาตุหยังไปหั่นก็
และอีกอย่างก็ ส่งไปต่างประเทศได้อีกแล้วก็มีใบยั่งยืนของ
ก็เลยใส่ แม่น
ทาง มาเลเซีย คันว่าบ่แม่นปลอดสารพิษนะก็เข้าไปต่างประเทศก็บ่ได้ หั้นแหละ
อืม
เพราะคันว่ามันเป็นสารพิษ
มันมีใบยั่งยืนให้พร้อมเนาะ
โดยแม่น
มันเขียนใส่อยู่ว่าปุ๋ยเคมี แต่ว่าเฮายั่งยืนให้รู้ว่า เป็นปุ๋ยเคมีอยู่แต่มันมีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีอยู่นะฮะ
โดยแม่น
ถ้าสิบ่เว้าว่าเคมีก็สิบ่ได้
จัดเป็นเคมี
โดยแม่น
แล้วแต่มันเคมีจากธรรมชาติมันบ่แม่นสารเคมี
โดยแม่นแม่น
แม่นบ่
โดยแม่น
อืมก็เลยเว้าไปไปซั่นแหละเขาเลยว่าเออเออเขาเขาว่าเขามันแซ่บมันหยังนี่ใส่เขาว่าสิซื้อสิทอนเงินซื้อเขาว่าสิเด้ซื้อเอาครบเซตบอกนะ
ถึกแล้ว โดยแม่น และเอื้อยเอื้อย และ
ซื้อเอาครบเซตมันสิมีแต่อันรูปที่อันเจ้าอันนั้น
อืม
อันนั้นถ่ายรูปอันนั้นกับเขาอันนี้มีอัน
โดย โดยโดยโดย
อันนั้นแต่ละกองเรียงไว้หมดนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเจ้าต้องซื้อครบชุดนั่นนี่โลดเขาว่า
โดยแม่น
เจ้าอัน เจ้าใส่หน้าเขามันยังเหลืออยู่ผักสวนครัวเจ้ามีแล้วเจ้าก็โพสไปน้ำบ่แม่นสิใส่หลายสี่พ่นเอาเขาว่ามันประหยัดสองเถื่อสามเถื่อก็แล้วก็หยุดเขาว่า
โดยแม่น
บ่ได้ใส่หลายเถื่อ
โดย
มักเล่นนะเด้บักงามๆมันเจ้ามาเจ้าก็แห้งจืดแล้ว
แม่น
แต่เจ้าสีดหักก็สองเถื่อนก็แล้วเลย
บักใหญ่หนึ่ง โดยแม่น
เออ แล้วก็แล้วเลยแล้วก็บ่ได้สีดข่อยก็บ่ได้เอาอันข่อยก็ฮักก็มาเอาอันอันตัวปรับปรุงดินน่ะฮักก็หดเทื่อเดียวสองเทื่อเขามาคิดไหลก็เท่านั้นนึงสี่เทื่อ
โดยโดย แม่น คักเลยนะเนาะผลลัพธ์
เก็บบัดได้เก็บหมากมันแล้วเขาจึงหดอีกบัดนี้
โดย
แม่นเขาได้เก็บหมากเอาสิหดมันอีกหมากเริ่มใหญ่เลยได้ สับโปมือแล้ว
โดยโดย
ใหญ่กว่าโปมือก็มีจะมาเบิ่งอีกทีอันนั้น
อ๋อหมาก เขามาเน้นมาเน้นหมากบัดนี้เขาว่าได้ได้ผลได้ผลเป็นหมากตื่มใส่นี่หมากก็สิแน่นสิตึงเอื้อยและหมากก็สิบ่ได้บ่มันบ่แตก
ยังสิจืด เอาอยู่นะ อันนั้นยังยัง
อืม
อ๋อ
แม่น
เพราะว่าน้ำยาเขายังยังบ่ได้
แม่นผลก็คือ สูตรสองทานฟอร์มพลัสสูตรสองอาหาร ห้องเสริมเนาะอาหารหลักกับ เอ็น พี เค ก็เป็นหกหกซาว จะเน้นหมาก อันนี้ฮะ
มันมันมันยังสิบ่ได้
สิ
มันยังสิบ่ได้แล้วตัวไหน เอ็ม พี เค นะมันสิเอาตัวหนึ่งศูนย์สองแล้วประมาณ
โดยโดยแม่น
ซื้อซื้อคันว่าคันคันว่าซื้อก็ยังสิบ่ได้ เออ ก็ต้องได้เอามาไว้
แม่น
เดี๋ยวอันนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งพุ่นใส่ดีแล้วเดี๋ยวเอื้อยสิเป็นตัวแทนใหญ่เลยแล้วแบบทุกคนกลับไปหาเอื้อยแล้วแบบนี้
เบิ่งอีกก่อน อันนั้นแล้วอย่าให้มันเป็นอันนั้นแหละ
โดย
จะขายตัวนี้
โดยแม่นนะ
นั่นนั่น พอมาคิดหลายมันก็ได้กำไรงามดีอยู่ในตัวนี้
อืม โดยแม่นคักเลยแหละเนาะทันฟอร์ม
แถมละอันนั้นเออแถมเขาซื้อเขาก็ปิดเขาเอิ้นว่าหยังเขา
โดย